สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้ารอก AnTares ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของค่ายชิมาโน่ นี่เลย AnTares สองพันยี่สิบเอ็ด ดี ซี เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ Open Box ไปด้วยกันเลยครับว่ามันจะสวยแค่ไหน สมราคาหรือเปล่า ราคาที่ไทยตอนนี้ก็ สองหมื่นสามพัน นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ซื้อจากเกาหลี ในราคาเจ็ด เจ็ดแสนห้าครับ เจ็ดแสนห้า นี่เลยครับทุกคน โอ้สวยมากครับ นี่ให้คนดูใกล้ๆ อย่างสวยครับ หน้าตาสวยมากเลย สวยครับ ว้าว ขาก็สวยครับ ทรงสปอร์ต คนดูใกล้ๆ ด้านล่างก็นี่ครับ Made in Japan ของ AnTares จะผลิตที่ Japan นะครับ เจ้า AnTares รอกรุ่นใหญ่ ตัวนี้เป็นรอบ ห้าจุดหก นะครับ ใช้รอบต่ำหน่อย จะมี ห้าจุดหก เจ็ดจุดสี่ แล้วก็ เจ็ดจุดแปด ขาที่กด free spool นี่ก็ทรงสปอร์ต โอ้ดูรูหรากันเลย spool ก็เป็น เอ็ม จี แอล spool และจะมีรูสองรูครับ สองรูให้เรา มัดเชือก มีรูสองรูอยู่ตรงนี้ ชัดนะ นี่ครับรูสองรู ให้เราสำหรับมัดเชือก สวยมากครับ ระบบก็เป็น สี่คูณแปดเหมือนเดิมครับ ระบบ สี่คูณแปด แล้วเรามาแกะดูข้างในกันว่า เป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ เปิดออกมาหน้าตาก็เหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ นี่เลย ชัดหรือเปล่า ก็มันคล้ายๆกัน กับตัว สองพันสิบหก กับตัว สองพันสิบแปด ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็เหมือนกัน ก็มีปรับโหมดสาย ฟูโลไนลอน พี แล้วก็ ตัว X ตัว X มันอะไร Max Mono เออ mono mono ก็ mono ครับมี mono ไนลอนแล้วก็ตัว พี แล้วก็ตัว fluoro ครับ สวยงามครับสวยงาม ว้าว Star Duck ก็ แต่เจ้าตัวไอ้สองพันยี่สิบเอ็ดนี้จะต้องใช้ขา มีขาหมุนตัวแกน spool นะครับแต่เราใช้มือ นะครับไอ้ตัวนี้ นะครับ แต่เราก็ใช้มือหมุนได้ครับไม่ต้องใช้ขาก็ได้เพราะมันหมุนได้ นี่เลยครับในกล่อง แล้วก็จะแถมคู่มือมาให้ ก็จะมี น้ำมันหยอดรอกแล้วก็ กาว เล็บติดขารอกนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้สำหรับหมุน ไอ้ตรงแกนตัวนี้ครับแกนสปูลครับ นี่ครับมันจะเป็นขาแบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้ซีเรียสครับบางคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยากไหมที่จะทำขานี่ขึ้นมาแล้วก็หมุน แต่สำหรับผมคิดว่าเออเราก็ไม่ได้ปรับตลอดแต่บางทีเราก็มันใช้มือปรับได้ครับมือหมุนหมุนตรงนี้ก็หมุนได้ผมลองหมุนแล้วหมุนได้ สวยงามครับ สำหรับรอกราคานี้โคตรลื่นนะทุกคน โคตรลื่นเลย ดูเลยครับ สวยมาก นี่ทำให้ดูแบบเร็วๆเลย มันจะนานไหม มีเสียงเลย สวยงามครับ กับเจ้าตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ดูสปอร์ตดูหรูหรากันเลยทุกคน นี่เลยโอ้โห อย่างสวยอ่ะ เบาครับเบากว่าตัว สองพันสิบ เบากว่าตัว สองพันสิบหก มาก คู่มือก็อยู่นี่ครับ สำหรับแบริ่งก็เป็น สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับ สิบเอ็ดทับหนึ่งครับ ถ้าอยู่ในนี้เขาจะบอกว่า สิบเอ็ดทับหนึ่ง ถ้าอยู่ในตามเออ นี่เขานะครับ ตามคู่มือตามนี่เขา ก็จะเขียนว่า นี่ครับ สิบเอ็ดทับหนึ่ง เจ้าตัวแบริ่ง เบรกห้ากิโลรอบ ห้าจุดหก สำหรับตัวนี้นะครับเป็นรอบ ห้าจุดหก ก็มีแค่นี้นะครับ นี่ก็เป็นคู่มือก็เป็นภาษาญี่ปุ่น ทั้งหมด เดี๋ยวสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเออมันทำระยะได้ดีไหมเพราะว่าไอตัวที่เขาให้มาใหม่ที่แตกต่างกับไอเจ้า ไอสองพันสิบแปดกับสองพันสิบหกนะครับก็จะเป็นไอ ช่วงของแกน spool ตรงนี้ครับ spool ตัวนี้มันจะแคบเข้าแคบกว่า แคบกว่าเจ้าสองพันสิบหกกับสองพันสิบแปดแต่ว่าเขาจะเน้นให้มันสูงสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นแบบนี้แต่แต่ให้ให้มันแคบเข้าให้หน้ามันแคบเข้าแต่ว่าให้หน้าตรงนี้มันแคบเข้าแต่ว่าให้มันสูงขึ้นข้างบน ก็จุสายได้เท่าเดิมครับ เพียงแค่ว่าทำให้มันแคบเข้าเฉยๆแล้วเพราะว่าเวลาที่เราตีเวลามันเกลี่ยสายออกไปเนี่ย มันจะไม่ติดกันแล้วมันจะทำให้สายออกไวขึ้น smooth มากยิ่งขึ้น กว่าเดิม อันนี้ก็จริงครับอันนี้น่าจะ จริงเลยแหละเพราะว่าสังเกตถ้าหน้ากว้างเมื่อไหร่เวลาสายมันวิ่งนะครับมันวิ่งแล้วมันติดกันสายมันติดกันแล้วมันจะทำให้มันฟู่ง่าย แต่ตัวนี้เออน่าจะดีกว่า สวยงามครับทุกคนถ้าใครที่อยาก ดูว่าตีทำระยะได้ไกลแค่ไหนเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงเวลาตอนที่ผมไปตีก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ตามกันว่าไอ้เจ้าตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเวลาเราไปเทสแล้วมัน ทำระยะได้ดีหรือเปล่า สวัสดีครับ